วันนี้ก็ขอเสนอ Hard Disk Docking หรือ Docking Station ที่เขาเขียนตามข้างกล่องเขาไว้เนี่ยนะครับ Docking Station นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ให้มาก็มี สาย นะครับสาย USB คุณภาพดีเลยนะเป็นสายเส้นโตแล้วก็มีความยาวพอใช้งานเลยนะครับ <coughs> มีตัวอะแดปเตอร์ ซึ่งในรุ่นใหม่เนี่ยเป็น power supply แบบ switching นะฮะจะมีน้ำหนักเบาความร้อนต่ำ แล้วก็ จ่ายกระแสได้สูงนะครับ เสียบไม่ต้องต่อพ่วงรุงรังเหมือนรุ่นเก่าแล้วครับใช้เสียบเข้ากับ ไฟบ้าน AC ได้เลยนะฮะขาก็เป็นขาที่ใช้ในโซนบ้านเราอยู่แล้วขาแบนธรรมดานะครับทางด้าน ฝั่งที่จะมาเข้าเครื่องก็เป็น DC แจ็ค DC แบบกลมธรรมดาเนี่ยนะครับ หาซื้อง่ายถ้าเผื่อมันขาดในหรือใช้ไปนานๆแล้วมัน เสียนะครับ เสียบเข้าไปธรรมดานี่เลย ของเดิมรุ่นเก่าเป็นแบบมัลติโวลต์นะครับเป็น5โวลต์กับ12โวลต์เข้ามาแล้วก็ไปแปลงไม่เข้าไปที่ข้างในเลยแต่ว่าอันนี้เข้าเป็น12อย่างเดียวแล้วไปแปลงเป็น5ข้างในด้วยวงจรของ บอร์ดรุ่นใหม่เองนะครับ มี พอร์ต USB นะครับเสียบตรงนี้ พอร์ต eSATA สำหรับรองรับอุปกรณ์ในอนาคตก็ไม่อนาคตตอนนี้ก็มีขายเยอะแยะแล้วที่เป็น eSATA พวกความเร็วสูงทั้งหลายแหล่นะครับ ด้านหน้า panel ด้านหน้าก็มี card reader แล้วก็ USB port นะฮะ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้เสียบต่อปรินเตอร์ก็ได้นะครับเหมือนกับเป็นพอร์ตของในเครื่องเลยถ้าคุณต่อเข้ากับ เครื่องแล้วเนี่ยนะครับมองเห็นแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของ ตัว ทั้งสอง bay 1 bay 2นะครับ bay 1ก็จะเป็น ฮาร์ดดิสก์ SATA รุ่นใหม่นะครับ ฮาร์ดดิสก์ SATA นี่เขาบอกว่าตัวนี้รองรับถึง2เทราไบต์ 2 TB นะครับ รุ่นเก่ารับไม่ถึงมั้งเป็น 1.5 แล้วก็ IDE นี่แน่นอนไม่มี2เทราไบต์ขายเพราะว่ามันจบชีวิตของมันอยู่แค่ประมาณ 500-600 กิกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ อันนี้สำหรับลูกใหญ่ นะ 3.5 นิ้ว แล้วก็ลูกเล็ก Hard Disk Notebook IDE 2.5 นิ้วนะครับ 3.5 นี่มีพิเศษนิดนึงคือมี ปลั๊ก power supply นะฮะซึ่งขยับ เลื่อนได้ นะเพราะว่า IDE นี้มาตรฐานมันไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่บางยี่ห้อ ก็ ปลั๊ก AC ห่างนิดนึงแล้วก็เลื่อนตำแหน่งที่ใต้ฐานเนี่ยนะครับมีสวิตช์คันโยกอยู่อันเดียว นะครับไม่มีอะไรนะก็มีสติกเกอร์รับประกัน6เดือนนะครับ6เดือน อันนี้ก็คือปุ่ม Backup แต่ว่าต้องติดตั้ง ซอฟต์แวร์ Utility ที่เขาแถมมาให้นะครับ จะมีซอฟต์แวร์แถมมาให้ในแผ่น Backup ข้อมูลยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันมีอยู่ในคู่มือนี่แหละนะครับ อ๋อไม่มีละเวอร์ชันนี้คู่มือไม่มีบอกการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ แต่ก็แล้วแต่ถนัดนะฮะจริงๆซอฟต์แวร์ backup นี่ไม่จำเป็นต้องใช้ที่เขาแถมมาก็ได้มี ตัวอื่นอีกเยอะแยะเลยที่ให้ดาวน์โหลดนะครับ Acronis Ghost อะไรพวกนี้นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ backup ที่มีชื่อเสียงที่เรารู้จักกันมาเยอะแล้วนะครับ ก็ ไม่แพงนะฮะตัวนี้วางมั่นคงอย่างนี้นะครับราคา 940 บาทรวมค่าส่งให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ ใช้งานกันได้อย่างสะดวกสบายเลยเท่ากับได้ card reader ดีๆตัวหนึ่งได้ USB hub อย่างดีอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ แท่นวางนะวางบนโต๊ะทำงานก็ดูหรูหราใช้ได้เลยนะครับก็ขอจบการนำเสนอ All in One นะครับ Hard Disk Docking ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ